ชีวิตหมาดำชีวิตหมาดำค่ะทำงานค่ะทำงานชีวิตหมาดำชีวิตหมาดำไม่ใช่ง่ายๆนะคะหมาดำค่ะโอเคอาตุกัน <laughs> you have one more. One more, okay. Oh, I have to take on this one too. To Botanical